ฮึบ
วันหนึ่งเนี่ยคอยได้ยินน้องตะกล้องเว้ากันเนี่ย
ว่างแดง
น้องมันพูดเบาๆเลยแต่ผมได้ยินเลยวันนี้วันหยุดใช่ไหมท่านว่า
ครับ ใช่
เอาอย่างนั้นก็สองแรงเถอะ ฝากไปถึงท่านผอ.วิเชียรกับท่านผอ.
<laughs> ปรบมือเกรียวกราวปรบมือเกรียวกราวทั้งสถานีนะตอนนี้
ตะเกียงสมทรัพย์ด้วย เพราะว่าคือน้องมันไม่ต้องการให้เราได้ยินหรอกแต่ผมมันได้ยิน นะครับบอกว่าวันนี้มันหยุดแล้ว
<laughs> เออ
งั้นต้องสองแรงเดียวท่านว่าคือผมไม่ต้องการสองแรงหรอกครับก็คือ
เออ
ขอโทษตานไม่ต้องตัดเงินเดือนวันที่ขาดก็พอ
ท่านผอสะดุ้งโยง
พูดเล่นนะครับท่านผอ.ครับเพราะว่าขณะนี้รายจ่ายรายได้เรามันก็น้อยรายจ่ายเราก็เยอะนะครับถ้ามีรายการพิเศษถ้าเราไม่มาเนี่ยจะตัดเราเลยเพราะมันไม่ใช่ความผิดของเราอันนี้ผมไม่ได้บ่นนะครับ
เออ ครับ ครับเอาว่ากันไปนะครับ
ครับ
ก็เล่นๆหยอกใจเจ้าเบิ้งนะครับว่ามันสีเย็นจังน้ำมันสีห่อนจังไฟ
ครับ
ห่อนแล้วครับ <laughs> อ่า
ครับผมคุณน้องตั้มนะครับเรื่องต่อไปนี่ครับเป็นเรื่องดีนะครับเป็น
ครับ
ครับผม
เรื่องดีนะครับเพราะว่างูนี่เป็นสัตว์นำโชคนะครับ
อ่า ครับ
ถ้าผู้ใดฝันว่างูรัดนี่สิได้เงือพบเนื้อคู่
อืม ครับ
ถ้ารัดจากส่วนเอวลงไปหาล่างนี่จะพบเนื้อคู่ที่ ต่ำกลัวนะครับมีศักดิ์ต่ำกลัวเขาบอกว่า
ครับ อืม
นะครับถ้าจากเอวขึ้นมาส่วนบนนี้จะได้สามีหรือว่าภรรยาที่สูงศักดินาจะได้พบเนื้อคู่ที่สูงศักดิ์กลัวนะ
ครับ
ถ้าฝันว่างูรัดคอล่ะ
ครับ แต่ฝันว่ารัดข้อนี่ตายคอร้อง <laughs> นะครับฮือห้างูเหลือมยักษ์นะครับพี่น้องครับยักษ์ซ้ำใดไปเบิ้งน้ำกันนะครับยาว3
เออ
เมตรหนัก20 กิโลนะครับพี่น้องนี่นะครับดูป๊าดโถเนี่ยนะครับถ้าฝันว่ามันมาลัดแต่เขาขับรถขับล่าไปนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอมันเลี้ยมันเลี้ย
โอ้โหฮะ
มันเลื้อยก็มันเลื้อยรอด
เรือ
ข้ามทางไปแล้วบอกว่าโชคโชคเราจะพบแต่โชคแต่ลาภนะครับคุณตั้มนะครับ
เออ แต่ว่างูงูเด็
ครับถ้าว่างูนี่สิว่าโชคนะครับ
เออต้องว่าพบโชค
ว่าท่อนไม้
อืม
เจอพบท่อนไม้หรือว่าอะไรไปนะครับอย่าว่าเป็นงูนะครับ
โอ้โอ้ทองคำทองคำทองคำ
ได้ครับ
โอ้
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับห้ามล่าสัตว์ป่านะครับน้องปักพญาและเขาละยาบางสานะครับตำบลสวนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลได้ร่วมกันนะครับนำงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวประมาณ3
อืม
เมตรครึ่งนะครับพี่น้องครับน้ำหนัก20 กิโลกรัมปล่อยบนภูเขาป่าทึบขึ้นสู่ธรรมชาติทางกู้ชีพเทศบาลนะครับตำบลควนโดนนะครับสามารถจับไว้ได้นะครับระหว่างที่กำลังเข้าไปเขมือบกินไก่ อยู่ในเหล่าของชาวบ้านนะครับพี่น้องครับนี่นะเพิ่งกับปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ
อืม ครับ
ครับผม
นะครับถ้าพี่น้องขาถ้าพี่น้องเจอพี่น้องก็จะขานะครับ
ครับ
ยะขา
บอกเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับเพราะว่างูนี่บางชนิดมันก็มีพิษร้ายแรงนะครับ
อืม ฮะ
ครับ
อืม
บางชนิดก็บ่มีพิษ
ครับ
ถ้าเป็นงูเขียวธรรมดาเนี่ยบ่มีพิษนะแต่ถ้าหางไหมเนี่ยตายอันที่อยู่เฮือนไทยที่เขาเคยอยู่
ครับ ครับผม
นะครับอันนั้นคือบ่มีพิษแต่ว่าตอนนั้นผมยังคิดว่ามีพิษเป็นงูเขียวธรรมดา
ครับ
ครับ
เอ้ยขนคิง stand up พิษเลยเป็นตายาน
เป็นตาย้านนะผู้นั้นคนย้านก็ย้านอีหลีครับ
แต่ถ้าหางไหมไม่เจียมๆกับเขาว่างูเขียวหางไหมก็คือมันที่เป็นสีตับหมู
ครับ
นั่นคือตอดตายได้นะครับตอดหมายถึงกัดกัดหมายถึงฉกนี่แหละครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะภาษาอีสานนะฮะ
ครับ
บัดนี้หันมาเบิ่งในเรื่องของเสือบัดนี้
เสือ
งูไปแล้วบัดนี้ก็มาเสือ
โอ
ถ้าฝันเห็น้งูนี่ตีเป็นเลขใดครับพี่จ้า
เลข 7ครับงู
เลข 7
<laughs> งู
นี่น้ำ 7ผู้หญิงนี่น้ำ4
เออ เออ
ครับ
ผู้ชายนี่น้ำ1
แล้วถ้าเสือดิบัดนี้
ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันก็1441ถ้า Impossible ก็44
<laughs>
ครับผม
โอ้ชำนาญนะครับมาเบิ่งเรื่องเสือครับเพราะว่าเสือตะปบนักท่องเที่ยวบาดเจ็บ
อ่า ครับ อืม
อันนี้
เสือน้ำหาครับ
เสือน้ำหามนะ
เสือนี่น้ำหา
ตีไปเลย
ครับ
ครับผม
<laughs> ทางภูเก็ตนะครับทางด้านพันตำรวจตรีอุรัมพรขุนเดชสำริดครับสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว2กองกำกับการ5นะครับกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวเพิ่นก็รับแจ้งว่านายพ่อกัวดีนะครับอายุ 49 ปีสัญชาติออสเตรเลียนะครับถูกเสือตะปบได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริโรจน์ภูเก็ตถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งไปตรวจสอบทราบว่านายพัวเนี่ยนะครับได้มาท่องเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ตก่อนเข้าไปชมเสือที่คุ้มเสือหรือ Tiger Kingdom เนี่ยนะครับโดยคุ้มเสือดังกล่าวเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมเสือได้อย่างใกล้ชิดถึงในกรงนี่แหละครับตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่
อืม
หลักกามีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด เวลา10 นาทีที่นักท่องเที่ยวอยู่ในกรงต่อมาเจ้าหน้าที่ก็พบว่าเสือโคร่งขนาดใหญ่ได้ตะปบเข่าตามร่างกายของนายพัวซึ่ง จึงได้รีบเข้าซอยเหลือและก็นำส่งโรงพยาบาลต่อมาพันตำรวจเอกธิติรัตน์อาสากิจผู้กำกับการสภ.ทุ่งทองเพิ่นก็เปิดเผยว่านักท่องเที่ยวรายดังกล่าวเนี่ยนะครับถูกเสือทำร้ายจริงโดยมีบาดแผลที่ข้อเท้าฉีกขาดแพทย์ก็ทำการเย็บไปถึง29 เข็มอาการปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องระวังการติดเชื้อโดยทางผู้บริหารคุมเสือสิดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนำนี่
อืมนะครับ
ก็ระมัดระวังกันแล้วกัน
ครับ กับ This is tiger
เออ
เหมือนแล้วบอกภาษาอังกฤษ
เออ
This is a tiger เหมือนกันว่าบอกว่าเป็นเสือเพิ่นบอกว่าเสือที่แลนเร็วที่สุดก็คือเสือซีตา
ก็ เสือชีต้า
ครับ
แล้วบัดนี้สัตว์ที่อายุยืนยาวที่สุดในโลกเจ้าหูว่าเป็นหยัง
อหย่างครับ
เป็นหยังก่อนคือหูข่อยไปค้นมาใหม่ๆข่อยเลยรู้
เต่า
เต่านี่อันดับ2
ครับ
เออ
อันดับแรกคือฟองน้ำทะเล
อ
โอ้
ฟองน้ำทะเลมันคล้ายๆกับปะการังนี่แหละเขาบอ
ืม ครับ
ครับ
กว่าอายุเป็นหมื่นๆปี
ครับ
อันดับ2เต่านี่อยู่ได้ฮอด250ปี
อืม
อันดับ3คือปลาวาฬ
ครับ
ครับ
นี่คือสัตว์ที่อายุยืน
ครับ
เดี๋ยวมือหลังสิเอาสัตว์ที่อายุสั้นที่สุด
ครับ
นั่นแหละสัตว์ที่พูดแล้วก็ผู้ใดด้าเมียนั่นแหละ
เออ
ครับ
คือสัตว์ที่อายุสั้น
พญายต่ำพญายพงษ์เสือมันก็คือเป็นเสือวันยังค่ำนะครับ
ครับ
ครับผม
สุภาษิตจีนเพิ่งว่า
มีสัญชาตญาณของเขา
ครับสุภาษิตจีนเพิ่นบอกว่าอดอย่างเสือดีกว่าอิ่มอย่างหมานะครับเสือนี่มันสิหากินอาหารของโดยของมันเองนะครับแล้วก็กินของสดนะครับแล้วก็หาได้ด้วยลำแข้งมันจังกินหาไม่ได้มันก็นอน
<laughs> เออ อ่า ครับ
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 ต่างกับหมานะครับหมานี่จะกินเศษอาหารที่มนุษย์เอาให้นะครับ
ครับ เออ
อันนี้ฟังไว้เด้อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไอ้พวกรัฐมนตรีกินบ้านกินเมืองนะครับเปรียบเทียบได้นะครับพี่น้องครับอดอย่างเสือดีก็อิ่มอย่างหมานะ
ครับผม เออ
ครับ
ครับเสือนี่มันสิบ่ไปกินของคนเอาให้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าบ่เป็นเสือเลี้ยงนะครับ
ครับผม
อืม
มันไล่ได้เนื้อสดๆมันก็ยังกินมันสิบ่กินของเน่า
ครับ
ครับ
ส่วนหมาเนี่ยครับพี่น้องครับคนขับถ่ายออกมามันยังกิน
อืม
อ่า
ชอบกินของเน่าและชอบเอาคนหยิบยื่นให้นะครับ
อืม
อ่า
เปรียบเทียบได้นะครับ
อย่าว่าต่อซุมื้อนี่หมาก็บ่กินนั่นเศ
คือ คืออีหลีแล้วสัญชาตญาณ
เลือกกินเลือกกิน
นะครับคือสัตว์ในป่านี่ครับ
เออ
ครับ
สิงโตที่มักสิเอา
อืม
ครับ
เปรียบหมู่โดยไฮยีน่าสัตว์ที่เหม็นอันดับ3 ของโลก
อืม
ครับ
นะครับอันดับ1ของโลกคือTasmanian Devil
ครับ
นะครับอันที่2คือสกังคือตัวที่เป็นเสนียดจัญไรของสังคมตัวที่เหม็นที่สุดแล้วก็ไฮยีน่าอันดับ3ส่วนใหญ่นะครับอีหลีแล้วเสือชีตาแล่นเร็วล่าได้ไฮยีน่าสีมะญาติ
อ่า ครับ อืม
ครับผม
อืม
สิงโตสีมะญาติเสือดาวสีมะญาติคือไฮยีน่ามันสิย่าน
อืม
ให้มันสิย่านสิงโตสีย่านเสือดาวแต่
ครับ
ครับ
มันสิบ่ย่านเสือชีตาเสือ
อืม
อืม
ชีตามันตัวน้อยแต่บัดนี้พอเสือดาวล่าได้เสือชีตาบ่กล้ามาใกล้แต่ไฮยีน่าเขามาเป็นกลุ่มมันสิเข้ามาอ้อม
อืม
นะครับแล้วบัดนี้ถ้าเสือชีตา ถ้าเสือดาวตัวน้อยกว่าไฮยีน่าก็สิมาญาติไปแล้วบัดนี้สิงโตยิ่งเป็นตัวร้าย
ครับผม อืม
นะครับไฮยีน่าส่วนใหญ่สิล่าด้วยตัวเองบ่ได้ดอกสิเป็นเสือชีตา
ครับ
ครับ
หรือเป็นเสือดาวล่าได้
ครับ
นะครับเสือโคร่งแล้วก็สิงโตที่ล่าเร็วก็คือตัวแม่ตัวผู้มันตัวใหญ่มันน้ำหนักหลาย
ฮะ
ครับผม
บ่สามารถที่แล่นได้ส่วนใหญ่แล้วสิงโตตัวผู้นะครับเขาเรียกว่า เขาเอิ้นอิหยังก่อน หัวหน้าหมู่แม่เขาเอิ้นว่า
เจ้าปลา
จ่าฝูง
จ่าฝูง
เจ้าปลาเออ
ครับ
จ้าทอบ่ถือจ่าฝูง
ครับ อืม
จ่าฝูงนี่สินั่งถ่ากินเด้อสิงโตตัวผู้ให้สิงโตตัวแม่ไปล่าเด้
คือพยาบาลกับกำนันนี่บ่ครับ
บ่แม่น
ถ้ากินสิ้นสันนี่บ่
บ่แม่นคือแม่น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 สิงโตตัวผู้สิเอาเปรียบให้สิงโตตัวแม่ไปล่าเพราะว่าความเร็วความปราดเปรียวมันเยอะมันร่างกาย
เออ ครับ
ครับ
คล่องสิงโตตัวผู้น้ำหนักเยอะพอล่ามาเรียบร้อยแล้วสิงโตตัวผู้นี่เขาไปกินเลยครับ
ครับ อืม
ไปกินเรียบร้อยแล้วบัดนี้อิ่มแล้วมันสิเลี้ยงตามลำดับเลยตัวที่2อาวุโสที่2ที่ 3นี่
ครับ
อืม
คือสังคมสัตว์ป่ามันเอาเนี่ยบ่ได้
ครับ
เป็นหยังสัตว์น้อยไงจังเกรงใจเสือเ
ครับ
ฮะ
พราะว่าเสือนี่บ่รับประทานใต้โต๊ะถึงโต๊ะนอกจากของตัวเองหาได้
เออ
ครับ
ก็เลยมีสัตว์น้อยไงนี่เกรงใจ
อืม
ครับ
นะครับถ้ามนุษย์เราก็คือกันนะครับถามว่ามีใต้โต๊ะทั้งโต๊ะ
ช่อราชบังหลวง
ช่อราชบังหลวงคนก็เกรงใจ
คนก็เกรงใจ
แมน
นี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นมีไผกล้าไปย่อนเงินให้พ่อใหญ่พลเอกเปียมมีบ่เราเล่นน้ำไผบ่เล่นน้ำไผแล้วบัดนี้มีผู้ใดกล้าไปหาพ่อใหญ่ประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> ครับผม
ครับ
บ่มี
ครับครับ
ย่างหลายโดยโพสต์ตั้งๆโยกง่ายข่อยบอกซะข่อยศูนย์หลาย
อืม
นะครับตำรวจทหารเล่นเอง
ฮะ
นะครับนักการเมืองเขาดีเด้เขาไม่เข้าไปยุ่งถึงยุ่งก็ไม่ได้
ครับครับ
ฮะ
เพราะว่าเป็นโดยเฉพาะผบ.ผู้เก่าผู้ออกไปเนี่ยมันเอาขัก
อืม
อืม
นะครับว่าให้เว้าหลายหรอกครับแล้วบัดนี้ที่เข้าไป
ครับ เข้า
ข้าวพี่พงษ์
พญพงศ์นะครับ
เข้าไปมันว่าคือกันบอกไปหลายมันสิเขาไปยามกันนะครับมันสิขี่ข้านไป
อ่า
นะครับ
ยามกันอ่ะบัดนี้
ถ้าพูดโดยใช้อารมณ์หรือพูดโดยไม่ไต่ตามมาก่อนนะครับคำ
ถูกต้อง
เออ
พูดนั้นมันก็จะย้อนขึ้นมาให้โทษเจ้าของ
แมน ขึ้นตรงนี้
คือค่อยบอกไปแล้ว
ครับเพราะแหวงครับพี่น้องครับ
แต่ว่าอดไว้
เออ
ครับผมนี่แหละมันเป็นจังสั้นสังคมทุกวันนี้
ครับ
ครับ
นะครับอิ่มอย่างเสือดีกว่า
อดอย่างหมา
โอดยังหมา
อดอย่างเสืออดบ่แม่นอดอย่างเสือ
โอดยังเสือยังอิ่มยังหมา
ดีกว่าอิ่มอย่างหมา หวังเฉามาหันจักหลงตะหูเบิกมีด
อืม
จากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ
ครับ
พันตำรวจโทประเสริฐเตชะมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจบ้านฉางนะครับสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางจังหวัดระยองเพิ่นเว้าเรื่องหยังครับเพิ่นบอกว่าชมวินาศสันตโรกลางตลาดสดบ้านฉางว่าซั่นว่าอ่ะไปเบิ่งภาพพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ บัดนี้ครับไปเบิ่งท่านพันตำรวจโทประเสริฐเตชะมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางนะครับจังหวัดระยองรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน13คันอยู่บริเวณหน้าตลาดเทพจินดานะครับถนนสายบ้านฉางบ้านย่ายราเขตเทศบาลเมืองบ้านฉางและก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากหลังได้รับแจ้งนะครับจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก10ล้อนะครับหมายเลขทะเบียน 82-8766 ระยองบรรทุกหัวมันสำปะหลังมาเต็มขั้นเลยนะครับแล้วก็ได้พุ่งชนรถเก๋ง4คันแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีก4คันรถปิกอัพอีก4คันรถตู้โดยสารอีก1คันและก็รถยนต์แว่นอีก1คันนะครับได้รับความเสียหายยับเยินจอดระเนระนาดอยู่กลางถนนร่วม13คันนะครับแล้วก็มีรถยนต์รถตู้ผู้โดยสารหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่6417จังหวัดระยองนะครับถูกเสยท้ายกระเด็นกระดอนฟงดงนะครับไปทับรถเก๋งอีก2คันก็เลยเหตุให้นะครับติดอยู่กับใต้ท้องรถตู้คันดังกล่าวแล้วก็นอกจากนี้รถตู้นะครับที่ถูกชนเสียหลักเข้าไปแลนตำร้านค้าอีกเทียหนึ่งพังยับเยินเสียหายเลยครับพี่น้องตามที่พี่น้องเห็นอยู่ภาพอยู่หน้าจอ นะครับวันนี้ไปตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนขอไข่สบริศรีต่อเต่าขีด630จังหวัดระยองนะครับถูกชนอัดก๊อปปี้ติดอยู่ระหว่างรถเก๋งและรถปิกอัพกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้งัดล่างแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลบ้านฉางแต่ว่าก็ทนพิษบาดแผลบ่ไหวนะครับก็ต่อมาก็คือตายนั่นเองนั่นก็คือนายประเสริฐภัทรกุลพงศ์นะครับภัทรกุลพงศ์นะครับอายุ59ปีเป็นชาวระยองและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับโดย2รายอาการสาหัสนอกจากนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วเพิ่นก็ปล่อยกลับบ้านไปโอ้เขาก็ขอแสดงความเสียใจนำนะครับ
ครับ
ครับผมนะครับ
ยิ่งช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับหลายคนก็ท่องเที่ยวกัน
ครับ
ครับ
ก็เดินทางปลอดภัยกันก็แล้วกันนะครับด้วยความห่วงใยจากรายการลูกอีสานครับ
ครับผม
ครับผมมีพี่น้องส่งเอเเเพิ่นบอกว่าจ่าทั้งสองก็รูปงามตามวัยว่าซั่นเด้ส่วนน้องตั้มก็ตามเก็บมันข่อยโป้งเจ้าองค์นึงกันนะครับ ดีกันดีกันดีกันนะครับ สมแล้วนะครับ อ่ะมื้ออื่นพอกันไหม
ครับผมมืออื่นวันศุกร์
ครับ ครับ
ครับ
นะครับมืออื่นวันศุกร์พอกันไหมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ